คุณเคยสังเกตไหมคะว่า คนบางคนเขาไม่ได้พยายามอวดอะไร แต่เขากลับดึงดูดความสนใจได้อย่างมหาศาล พวกเขาไม่ได้พยายามทำตัวเด่น ไม่ได้วิ่งตามใคร และไม่ได้พยายามเอาใจทุกคนจนเกินเหตุ แต่เขากลับมีออร่า เขามีพลัง เขาดูบุคลิกภาพดี เขาดูทรงพลัง และดูเหมือนเขาจะมีพลังบางอย่าง ที่อยู่ในตัวเขาเองแบบที่คุณเองก็แทบจะไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าทำไมเขาถึงดูทรงพลังขนาดนั้น ในขณะที่บางคนค่ะ ที่คุณเห็นเขา เขากลับไม่ได้รับการยอมรับ เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นชื่นชม หรือแม้แต่ทุ่มเทความพยายาม เพื่อวิ่งไล่ตามคนที่ไม่เห็นคุณค่า ซึ่งคนแบบนี้คุณก็น่าจะเห็นในชีวิตประจำวันเช่นเดียวกัน ทำไมคนสองแบบนี้ช่างดูแตกต่างกันเหลือเกิน และคุณรู้ไหมคะ คนที่เขาดูแพง เขาจะไม่ได้เป็นคนที่จะพยายามทำให้คนอื่นเห็นคุณค่าเขาค่ะ พวกเขาจะมีวิธีคิด มีพฤติกรรม และมีแนวทางในการใช้ชีวิตที่แตกต่างออกไป และแน่นอน วันนี้ครูเก๋จะมาพูดถึงวิธีการทำให้คุณเป็นคนดูแพง ไม่ไล่ตามใคร และไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะมาจากจุดไหน คุณสามารถเปลี่ยนแปลงพลังในตัวของคุณเองได้ คุณสามารถยกระดับชีวิตของคุณได้อย่างแท้จริงค่ะ ข้อที่ 1 คุณต้องรู้คุณค่าของตัวคุณเอง คนที่เขาดูแพงไม่ใช่คนที่แต่งตัวดีหรือว่ามีเงินมากมาย แต่เขาเป็นคนที่รู้คุณค่าของตัวเขาเองอย่างแท้จริง เขาจะไม่มีทางลดมาตรฐานเพื่อให้ใครมาชื่นชม พวกเขาไม่ได้ต้องการให้ใครมากำหนดว่าตัวเองมีชีวิตตอนนี้ดีพอหรือเปล่า และพวกเขาจะเป็นคนกำหนดมาตรฐานชีวิตให้กับตัวเขาเองค่ะ คุณลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าตัวเองมีค่ามากแค่ไหน คุณจะปล่อยให้คนอื่นมากำหนดคุณค่าในตัวคุณ อย่างเช่น ถ้าคุณคิดว่าตัวเองต้องได้รับการยอมรับจากคนอื่นถึงจะมีคุณค่า คุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นพอใจ แม้ว่าจะต้องสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไปก็ตาม แต่คนที่เขารู้คุณค่าในตัวเองเขาจะไม่ทำแบบนั้น พวกเขาจะทำให้ตัวเองมีคุณค่าตั้งแต่แรก พวกเขาไม่จำเป็นต้องไปพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่อีกฝ่ายไม่ให้เกียรติคุณ คุณอาจจะมีแฟนมีคนที่คุณรัก และเขาไม่ได้เคยให้เกียรติคุณ คนที่เขารู้คุณค่าตัวเองเขาจะเลือกแล้วก็คิดดีๆ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจเดินออกมาค่ะ แทนที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งพอใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนั่นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณได้พยายามอย่างถึงที่สุดแล้ว คนที่ฉลาดและมีไหวพริบเขาจะรู้เองว่าความสัมพันธ์ไหนมีคุณค่ากับตัวเองค่ะ หรือถ้าคุณทำงานหนัก แต่คุณไม่ได้รับการยอมรับ คนที่เห็นคุณค่าและรู้คุณค่าในตัวเองจะไม่เสียเวลาทำสิ่งนั้นเพื่อให้คนอื่นมาเห็นคุณค่า แต่เขาจะเลือกที่จะเปลี่ยนสภาพแวดล้อม เปลี่ยนที่จะไปอยู่ในที่ที่ทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นค่ะ หรือถ้าคุณมีเป้าหมาย แต่คนที่อยู่รอบตัวคุณกลับไม่เห็นคุณค่าในเป้าหมายนั้น คุณก็ไม่ต้องแคร์เขาได้ค่ะ คุณเลือกตัดสินใจแล้วก็เดินหน้าที่จะทำตามเป้าหมายของคุณต่อไป เสียงแห่งความสำเร็จมันจะดังกว่าเสียงที่คุณจะพยายามพิสูจน์ตัวเองอีกนะคะ และแน่นอนคนที่ดูแพง และคนที่เขาเห็นคุณค่าในตัวเอง เขาจะไม่รอให้คนอื่นมาบอกว่าเขามีคุณค่าหรือไม่มีคุณค่า แต่เขาสามารถบอกตัวเองได้ทุกวันว่าเขาเป็นคนมีศักยภาพและมีคุณค่าในตัวเองมากแค่ไหน เขาจะกำหนดมาตรฐานของตัวเองได้ เขาจะไม่ปล่อยให้ใครมาลดมาตรฐานของตัวเขา และเขาจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร และคุณก็ไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใครนะคะ ถ้าคุณอยากเปรียบเทียบ เปรียบเทียบกับตัวเองในเมื่อวานว่าคุณทำอะไรในวันนี้ที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานหรือยัง เปรียบเทียบกับตัวเองได้ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น และเขากล้าที่จะปฏิเสธค่ะ คนที่รู้คุณค่าของตัวเอง เขาจะรู้ว่าเขาจะไม่ฝืนใจเอาใจคนอื่น โดยที่ตัวเองไม่ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ ถ้าคุณไม่สะดวก คุณกล้าที่จะพูดคำว่าไม่สะดวกค่ะ คุณต้องกล้าที่จะพูดแบบนี้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้มีเวลาเอาไปทำในสิ่งที่คุณจะต้องทำค่ะ และถ้าคุณต้องการให้ตัวเองดูแพงอย่างแท้จริงแล้วก็ คุณต้องเริ่มต้นจากการรู้ว่าตัวเองมีค่าแค่ไหน อย่ารอให้ใครมาบอก เพราะคุณคือตัวกำหนดคุณค่าที่แท้จริงในตัวคุณ เมื่อคุณเห็นคุณค่าตัวเอง คนอื่นจะมองเห็นคุณค่าในตัวคุณเช่นเดียวกัน ต่อไปแนวคิดข้อที่2นะคะ คุณไม่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองกับใคร คนที่ดูแพงอย่างแท้จริง เขาไม่ใช่คนที่พยายามทำให้ทุกคนยอมรับ แต่เขาเป็นคนที่เขารู้ว่าเขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ แต่พวกเขาจะไม่เสียเวลาไปกับการทำให้คนอื่นประทับใจ คุณต้องทำในสิ่งที่ตัวเองภูมิใจ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นบอกให้คุณทำ โฟกัสที่การพัฒนาตัวคุณเอง ถ้าคุณเป็นคนที่เก่งขึ้น ฉลาดขึ้น มีทักษะดีๆมากขึ้น เรื่องแบบนั้นจะทำให้คุณเป็นคนที่โดดเด่นและมีคุณค่าและดูแพงด้วยตัวของคุณเอง คุณก็ภูมิใจ และคนอื่นเขาก็จะยอมรับเองโดยอัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องไปทำตามใจคนอื่นซะด้วยซ้ำค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณใช้ชีวิตโดยหวังให้คนอื่นยอมรับ คุณจะต้องคอยทำตามมาตรฐานคนอื่นอยู่ตลอดเวลา และเมื่อไหร่ที่คุณได้รับคำชม คุณก็จะพยายามมากขึ้นเพื่อรักษามาตรฐานนั้นเอาไว้ให้ได้ หรือเพื่อให้เขาชมคุณต่อไปต่อไป และคุณก็จะไม่มีวันเป็นอิสระ เพราะคุณได้ให้คนอื่นมากำหนดคุณค่าของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และถ้าคุณไม่ได้รับคำชมจากเขา ซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะมาชมคุณเสมอไป คุณจะรู้สึกด้อยค่าตัวเอง แล้วคุณจะผิดหวัง คุณจะเสียใจและคุณจะเครียดค่ะ ดังนั้นคนที่เขามีความแพงอยู่ในตัวเอง เขาไม่ตกหลุมพรางนี้ พวกเขารู้ว่าคนที่ประสบความสำเร็จไม่ต้องมานั่งอธิบายตัวเองให้ใครฟัง เพราะผลงานและการกระทำจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองค่ะ ดังนั้นนะคะ สมมุติว่าเจ้านายคุณ เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ คนที่ดูแพงจะไม่พิสูจน์ตัวเองให้เจ้านายเห็นคุณค่า จะไม่ไปอ้อนวอน จะไม่ไปประจบสอพอ แต่สิ่งที่ทำคือมุ่งมั่นพัฒนาและทำงานในหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบให้ดีที่สุด แต่คนที่ดูถูกว่าเราไม่มีทางทำได้ คนที่ดูแพงเขาจะไม่เสียเวลาโต้ตอบ หมายถึงว่าถ้ามีคนมาดูถูกคุณว่าคุณไม่มีทางทำเรื่องนี้ได้ คนที่เขาดูแพงอ่ะ เขาจะไม่มาเสียเวลา เพื่อจะบอกว่าจะพิสูจน์ตัวเองให้ได้ ฉันต้องทำให้เขาเห็นว่าฉันเป็นคนเก่ง ฉันทำได้ ฉันไม่ใช่อย่างที่เขาพูด ถ้าเป็นแบบนั้นเสียพลังงานมากค่ะ เอาเวลาที่จะไปตอบโต้ไปพิสูจน์ตัวคุณเองมาพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีในแบบที่ตัวเองต้องการจะดีกว่า อย่างที่บอกแล้วค่ะ ช่องนี้ครูเก๋ทำขึ้นมาเพื่อจะพัฒนาคุณให้เป็นคนใหม่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เวอร์ชั่นที่เราพอใจ เวอร์ชั่นที่ตัวเราเองภูมิใจ ไม่ใช่เพื่อให้ใครประทับใจทั้งสิ้นค่ะ ไม่มีทางที่ใครจะเข้าใจเป้าหมายของคุณ คุณมีเป้าหมายอะไรในชีวิต จัดลำดับความสำคัญและลงมือทำเรื่องนั้นทันทีค่ะ คุณต้องถามตัวเองว่าทุกวันนี้คุณมีชีวิตอยู่เพื่อใคร และคุณทำไปเพื่ออะไร ถ้าคำตอบคือเพื่อให้คนอื่นพอใจแล้วก็ คุณไม่มีทางมีความสุขและไม่มีทางประสบความสำเร็จได้ คุณต้องโฟกัสที่ผลลัพธ์มากกว่าคำพูดและคำวิจารณ์ของคนอื่น คุณต้องเรียนรู้ที่จะเงียบบ้าง บางครั้งความเงียบกลับเป็นการทำงานที่ทรงพลังมากที่สุดเลยล่ะค่ะ ไม่ต้องพยายามอธิบายตัวเองหรอก เงียบบ้างในบางสถานการณ์เพื่อคุณจะได้มีสติสมาธิโฟกัสกับสิ่งที่คุณกำลังทำมากยิ่งกว่า และคุณจะต้องมีความสุขในเส้นทางของตัวคุณเอง เมื่อคุณเลิกพยายามพิสูจน์ตัวเอง คุณจะพบว่าคุณมีอิสระมากขึ้น คุณไม่ต้องเสียพลังงานไปกับการเอาชนะด้วยคำพูดของคนอื่น แต่คุณสามารถนำพลังงานทั้งหมดมาสร้างชีวิตของคุณแบบที่คุณต้องการแทน คนที่เขาดูแพงจริงๆ เขาไม่ใช่คนที่พยายามทำให้คนอื่นยอมรับหรอกนะคะ แต่เขาเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง จนเขากล้าที่จะยืนยันด้วยตัวของเขาเองถึงศักยภาพของตัวเองโดยไม่สนใจคนอื่นค่ะ ข้อที่ 3 คุณต้องสร้างพลังแห่งความสงบและความสุขในตัวเอง คนที่ดูแพงอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เรื่องของรูปลักษณ์ หรือเรื่องการแต่งตัวหรูหรา แต่มันคือพลังที่พวกเขาส่งออกมา คนที่มีความสงบในใจ มีความสุขในตัวเอง โดยที่เขาไม่พึ่งพาสิ่งภายนอก เขามักจะมีเสน่ห์ดึงดูดโดยธรรมชาติ ซึ่งคนเหล่านี้เวลาเดินไปไหน ทุกคนจะสัมผัสได้ถึงพลังงานของความนิ่ง สงบ แต่ทรงพลังค่ะ และนั่นคือความดูแพงอย่างแท้จริง ทุกวันนี้คนจำนวนมากถูกพลังงานด้านลบครอบงำโดยที่ไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเครียดจากงาน ความกดดันจากสังคม หรือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ยิ่งคุณปล่อยให้สิ่งเหล่านี้มีอิทธิพลกับคุณมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งอยู่ห่างไกลจากความสุขที่แท้จริงมากเท่านั้น แต่คนที่ดูแพงค่ะ เขาจะไม่ยอมให้พลังงานลบเหล่านี้ทำลายจิตใจของเขาได้ พวกเขามีความสามารถหรือมีพลังหรือสนามพลังส่วนตัวของเขาที่แข็งแกร่งมาก มั่นคงมาก และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากภายนอก พวกเขายังคงนิ่งสงบ สยบทุกอย่างและมีความสุขได้จากภายใน ครูเก๋อยากให้คุณเป็นคนคนนั้นนะคะ คนที่สามารถมีความสุขได้จากข้างในของคุณจริงๆค่ะ หากคุณเคยเจอคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณ คุณจะเห็นว่าบางคนที่คุณรู้จักเขาเป็นคนสงบ คนแบบนี้มีพลังใช่ไหมล่ะคะ เขาดูมีความมั่นคง พวกเขาไม่โวยวาย พวกเขาไม่ไขว่คว้าหาความสนใจจากใครเลย แต่กลับเป็นคนที่ทำให้คนอื่นอยากเข้าใกล้เขา คุณเคยรู้สึกไหมล่ะคะ ว่าบางคนทำให้ห้องดูมีระดับขึ้นมาทันทีที่เขาเดินเข้ามา นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขามีความสุขในตัวเอง และเขาไม่ต้องการให้ใครมารับรองคุณค่าของเขาทั้งสิ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสร้างพลังแห่งความสุขในตัวคุณเอง คุณเองก็ทำได้นะคะ ครูเก๋มีวิธีมาบอกคุณด้วยนะคะ นั่นก็คือข้อแรกเลยคุณใช้เวลากับตัวเอง คนรวยทุกคนและคนประสบความสำเร็จทุกคน เขามักจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองเสมอๆเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะใช้เวลาในการอ่านหนังสือ ใช้เวลาในการพัฒนาตนเอง ใช้เวลาในการศึกษาทักษะใหม่ ใช้เวลาในการดูพอดแคสต์ หรือว่ามาคุยกันแบบนี้กับคนที่เขามีความคิดดีๆ หรือใช้เวลาในการนั่งสมาธิหรือไตร่ตรองในเรื่องของความคิดของตัวเอง การใช้เวลาตัวเองให้เข้าใจตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากผู้อื่นเป็นการใช้เวลาที่คุ้มค่ามากที่สุดเลยล่ะค่ะ และคุณต้องเรียนรู้ที่จะเงียบและฟังมากขึ้น คนที่ดูแพงพูดไม่เยอะนะคะ แต่ทุกคำพูดมีน้ำหนัก พวกเขาเลือกที่จะพูดเฉพาะสิ่งที่สำคัญ และการเรียนรู้ที่จะเงียบทำให้คุณดูเป็นคนน่าเกรงขามมากขึ้น ข้อที่ 3 คุณต้องตัดสิ่งที่บั่นทอนพลังงานของคุณออกไป หยุดติดตามข่าวที่ทำให้คุณเครียด บางคนตื่นเช้ามาเปิดมือถือทันที แล้วในนั้นมีแต่ฟีดข่าวที่เป็นเรื่องลบๆ เพราะเวลาที่นำเสนอข่าวดีๆ คนไม่ค่อยดูหรอกค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยมีดราม่า แล้วก็ไม่ค่อยดัง แต่ถ้าเป็นข่าวลบๆ ข่าวอาชญากรรม ข่าวที่น่าตกใจ ข่าวสลดหดหู่ ข่าวนั้นจะดังทันที สื่อเขาก็เลยเลือกนำเสนอข่าวเหล่านั้น ถ้าคุณตกหลุมพราง คุณก็จะเสพข่าวเหล่านั้นแต่เช้า วันนั้นทั้งวันของคุณจะเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ดี ดังนั้นอย่าให้ช่วงเวลาเช้าของคุณเต็มไปด้วยเรื่องราวเหล่านี้นะคะ คุณเลือกได้ว่าอะไรที่จะเป็นความสุขจากภายในอย่างแท้จริง คุณเลือกที่จะทำเพื่อตัวของคุณเองได้ ถ้าตื่นเช้ามาอยากให้วันนั้นทั้งวันเป็นวันที่ดี อยากให้วันนั้นเป็นวันที่เจอโชคดี ผู้คนที่ดีโอกาสที่ดี จงเลือกที่จะขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัว หรือโปรแกรมจิตตัวเองด้วยคำพูดที่เป็นพลังเชิงบวก ซึ่งครูเก๋พูดแบบนี้ทุกวัน และตอนที่พูดครูเก๋ก็ลงคลิปเอาไว้ให้แล้ว ถ้ากดเข้ามาในช่อง กดคำว่าดูช่อง คุณจะเห็นว่ามันจะมีแยกเป็น playlist เอาไว้ กดเข้าไปดูที่ playlist โปรแกรมจิตได้เลยค่ะ จะเป็นคำพูดที่เอาไว้พูดกับตัวเองตอนเช้าในทุกวันเพื่อสร้างพลังบวกให้กับตัวคุณเองค่ะ ดังนั้นเรื่องเหล่านี้มันฝึกฝนได้ ครูเก๋ก็หวังว่าคุณจะฝึกฝนตัวเองนะคะ ในข้อต่อไปค่ะ เมื่อสักครู่เราได้พูดถึงไปแล้วว่าคนที่ดูแพงมีลักษณะยังไงบ้าง ซึ่งครูเก๋ได้พูดไปแล้ว 3 ข้อ ทีนี้ข้อที่ 4 ค่ะ นั่นก็คือคนที่ดูแพงเขาจะไม่ไล่ตามความรักความสัมพันธ์ หรือมิตรภาพที่ไม่คู่ควร การที่คนดูแพงดูมีคุณค่าในตัวเอง เขาจะไม่เสียเวลาในการวิ่งไล่ตามสิ่งที่ไม่มีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ มิตรภาพ เพราะพวกเขารู้ดีว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของเขาจะเข้ามาเองโดยธรรมชาติโดยไม่ต้องพยายามไขว่คว้า และคนคนนั้นจะเหมาะสมและคู่ควร ถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆของเราก็คือเป็นคนที่ศีลเสมอกันค่ะ แล้วคุณล่ะคะ เจอคนแบบนั้นหรือยัง บางคนไม่ได้เป็นแบบนั้น พอคุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง พอมีใครเข้ามาคุณจะคว้าไว้ก่อน แล้วพอคุณรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะอยู่กับคุณ คุณจะทำทุกอย่างเพื่อลดคุณค่าของตัวเอง อ้อนวอน ขอร้อง ทำให้เขาอยากอยู่กับคุณ เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขาตามใจเขา สุดท้ายคุณก็จะโดนควบคุมโดยที่ตัวคุณเอง ลดคุณค่าของตัวเอง และบั้นปลายชีวิตคนที่ไม่มีความสุขก็คือตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ดังนั้นคนที่มีระดับและคนที่ดูแพงจริงๆ เขาไม่ทำแบบนั้นค่ะ พวกเขาเลือกที่จะให้ความสำคัญกับคุณภาพของความสัมพันธ์ มากกว่าที่จะได้ปริมาณมา ถ้าพูดถึงเรื่องของเพื่อน บางคนมีเพื่อนเยอะแยะ แต่เป็นเพื่อนที่ไม่จริงใจ แต่บางคนมีเพื่อนน้อย แต่เป็นเพื่อนที่ดีจริงใจ แบบนี้เขาเรียกว่าคัดคุณภาพมากกว่าปริมาณนะคะ และที่สำคัญคนเหล่านี้จะไม่เสียเวลาวิ่งไล่ตามใคร เขาไม่ยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำให้ตัวเองรู้สึกด้อยค่า ไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่คนอื่นไม่เห็นคุณค่าดูถูกตำหนิ พูดจาไม่ดีคิดลบ ไม่ให้เกียรติ เราเลือกได้นะคะ เพราะว่าชีวิตเป็นของเรา ถ้าเกิดว่าคุณมีกลุ่มเพื่อนที่คุณต้องเป็นฝ่ายทักไปตลอด เป็นฝ่ายจัดการทุกอย่างให้ตลอด เป็นฝ่ายที่จะต้องขอร้องให้ทำในสิ่งต่างๆตลอด คนที่เขาดูแพง เขาเลือกที่จะไม่ทำแบบนั้นแน่ๆ ชีวิตที่ไม่สมดุลด้อยค่า และคุณต้องวิ่งไล่ตามทุกคนแบบนั้น เหนื่อยมากๆค่ะ จงอยู่กับคนที่เป็นกัลยาณมิตร เป็นพลังงานบวก แล้วก็ส่งเสริมกันและทำในสิ่งที่ดีจะดีกว่า ในเรื่องของความรักก็เช่นกัน บางคนพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ใครสักคนชอบ ทั้งที่อีกฝ่ายเขาไม่เคยให้ความสนใจอย่างจริงจัง แต่คนที่ดูแพงจะรู้ว่า ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การวิ่งไล่ตาม แต่มันคือการดึงดูดคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตค่ะ วิธีการที่คุณจะหยุดไล่ล่าตามความสัมพันธ์ที่ไม่คู่ควร มีความฝากเช่นเดียวกัน ข้อแรก หยุดให้ค่ากับคนที่ไม่ให้คุณค่าคุณ ถ้าคุณเป็นฝ่ายพยายามอยู่ฝ่ายเดียว ความรู้สึกนั้นมันไม่ได้ทำให้เกิดความเสมอภาค ดังนั้นคุณก็จะต้องหยุดหรือลดเวลาลดความสัมพันธ์นั้นลงค่ะ ข้อที่ 2 ลองตั้งมาตรฐานของตัวเองดูค่ะ บางคนไม่เคยมีมาตรฐานเลย ใครอยากจะมาตอนไหนก็มา ใครอยากจะกลับตอนไหนก็ได้ ใครอยากจะให้คุณค่าคุณก็ให้ ใครอยากจะโทรหาไม่โทรหายังไงก็ได้ แบบนี้คุณไม่มีมาตรฐานใดๆในชีวิตเลย คุณอย่ารับใครเข้ามาเพียงเพราะคุณเหงา คุณอย่ารับใครเข้ามาเพียงเพราะอยากมีใครสักคน คุณอย่ารับใครเข้ามาเพียงเพราะคุณต้องการใครสักคนเข้ามาเติมเต็มชีวิตค่ะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณไม่ตั้งมาตรฐาน คุณจะได้คนที่ไม่คู่ควร คุณเลือกได้นะคะ เพราะว่าชีวิตเป็นของคุณเองค่ะ และคุณต้องโฟกัสที่ตัวเองก่อน แทนที่จะเสียเวลาไปวิ่งไล่ตามความรักหรือมิตรภาพที่ไม่มีคุณค่า ให้ใช้เวลาพัฒนาตนเอง คุณเก่งขึ้น คุณรวยขึ้น คุณดีขึ้น คุณจะดึงดูดคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตก็ได้ค่ะ และคุณต้องสังเกตพฤติกรรมของคน ไม่ใช่แค่คำพูด บางคนอาจจะพูดดี แต่จริงๆแล้ว การพูดดีแต่การกระทำไม่ดีก็ไม่เอานะคะ มันต้องสอดคล้องกันทั้งคำพูดและการกระทำ อย่าลืมว่าคุณค่าของคุณต้องคู่ควรกับคนที่ดีที่สุดค่ะ เพราะคุณเกิดมาเพื่อจะใช้ชีวิตให้มีความสุข ข้อที่ 5 คุณต้องโฟกัสไปที่เป้าหมายของตัวเอง ไม่ใช่เพื่อคนอื่น คนที่ดูแพงและมีคุณค่าในตัวเอง เขาจะไม่เสียเวลาเปรียบเทียบตัวเองกับใคร พวกเขาจะไม่วิ่งไล่ตามชีวิตของคนอื่น พวกเขาจะไม่สนใจว่าใครจะมีอะไรหรือไม่มีอะไร พวกใครจะรวยกว่า ใครจะมีกระเป๋าแบรนด์เนม ใครจะใช้ชีวิตหรูหราแค่ไหน แต่สิ่งที่เขาสนใจคือชีวิตของเขาจะดีขึ้นได้ยังไง เขาจะทำให้ครอบครัวหรือคนที่รักมีความสุขได้ยังไง เขาจะทำให้ตัวเขาเองพัฒนาและมีสุขภาพดีได้ยังไง เขาจะสร้างชีวิตที่เขาต้องการได้อย่างไร เห็นไหมคะ คนที่ดูแพงจริงๆจะโฟกัสที่ตัวเอง ทำไมคนบางคนถึงเสียเวลาไปกับชีวิตของคนอื่นน่ะล่ะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าทุกวันนี้โลกโซเชียลทำให้คนจำนวนมากติดอยู่กับการเปรียบเทียบ เวลาคุณไถฟีด TikTok ไถฟีด Facebook ไถฟีดต่างๆที่คุณดู IG Instagram ต่างๆ คุณจะเห็นชีวิตของเพื่อนคุณออกรถใหม่อีกแล้ว ซื้อบ้านใหม่อีกแล้ว ได้เลื่อนขั้นอีกแล้ว ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอีกแล้ว พอคุณเห็นสิ่งเหล่านั้น แต่ตัวคุณเองยังไม่ไปถึงไหน ตัวคุณเองยังไม่ประสบความสำเร็จ คุณก็จะเกิดการเปรียบเทียบ คุณก็จะคิดว่าทำไมพวกเขาประสบความสำเร็จ ทำไมฉันยังใช้ชีวิตอยู่ที่เดิม คุณจะรู้สึกทันทีว่าชีวิตของคุณยังไม่ดีพอ แล้วคุณก็จะหมกมุ่นอยู่กับชีวิตของคนอื่น จนคุณลืมพัฒนาตนเองค่ะ นี่แหละเหตุผลที่เขาไม่อยากให้คุณเปรียบเทียบตัวเองกับใคร แต่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่คุณเห็นในโลกออนไลน์ ไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ไม่ใช่ทุกคนจะเอาชีวิตแย่ๆมาลง ทุกคนก็ต้องเลือกลงแต่สิ่งที่ดี สิ่งที่มีความสุข สิ่งที่ประทับใจด้วยกันทั้งสิ้น เวลาเขาถ่ายภาพร้านอาหารหรูๆที่คุณเห็น เดือนนึงเขาอาจจะไปกินครั้งเดียวก็ได้ นอกนั้นเขาอาจจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป กินไข่กินผักเหมือนๆกันกับเราๆนี้ก็ได้ คุณจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ ดังนั้นชีวิตที่ดีที่คุณคิด อาจจะเป็นการเผชิญปัญหาอยู่ลึกๆแบบที่คุณไม่เห็นว่าเขาทำอะไรอยู่ ไม่ต้องเปรียบเทียบหรอกค่ะ ต่อให้ชีวิตของใครดีขึ้น มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับชีวิตของคุณ ต่อให้ชีวิตของใครแย่ลง ก็ไม่ได้เกี่ยวกับชีวิตของคุณเช่นเดียวกัน อย่าเปรียบเทียบกับใคร พัฒนาตนเองให้ดีขึ้น อย่าทำให้คุณหมดพลังไปกับการไปเฝ้ามองชีวิตของคนอื่น อย่าสูญเสียเวลาอันมีค่าด้วยการไปสนใจคนอื่นมากกว่าการพัฒนาตนเองนะคะ คุณอาจจะเคยใช้เวลาหลายชั่วโมงในการไถฟีดโซเชียล ดูโซเชียลมีเดีย แล้วรู้สึกแย่กับตัวเองเพราะเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ ในขณะที่คุณยังอยู่ที่เดิม แบบนี้จะทำให้คุณเสียพลังงาน ลองเอาเวลานั้นมาพัฒนาตนเองแทน และบางคนที่เอาเวลาไปสนใจชีวิตคนอื่นที่ไม่ใช่เพื่อน อาจจะเป็นดารา อาจจะเป็นคนดัง จนลืมสร้างชีวิตของตัวเอง อันนี้ก็คือรู้เรื่องของเขาทุกอย่างทุกเรื่องรู้ละเอียด แบบนี้ก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณพัฒนาอีกเช่นเดียวกันค่ะ คนที่ดูแพงเขาทำอะไรแตกต่างจากคนทั่วไปน่ะเหรอคะ คนที่ดูแพงเขาทำแบบนี้นะ พวกเขามีเป้าหมายชัดเจน แทนที่จะเสียเวลากับเรื่องของคนอื่น พวกเขาจะเอาเวลามาสร้างชีวิตแบบที่เขาต้องการค่ะ พวกเขาไม่สนใจว่าใครจะคิดยังไง คนที่ดูแพงไม่แคร์ว่าคนอื่นจะมองยังไง พวกเขาจะทำในสิ่งที่เขาอยากทำ ไม่ต้องมีใครมาชื่นชมหรอกค่ะ พวกเขาชื่นชมตัวเองได้ และพวกเขาจะมีวินัย คนที่มีวินัยเขาจะไม่เสียเวลาไปกับการใช้เวลาโดยเปล่าประโยชน์ มีเวลามากน้อยแค่ไหนเขาจะใช้ตามตารางชีวิตของเขาค่ะ บางคนบอกว่าใช้ชีวิตแบบนี้ก็เครียดอะสิ คุณรู้ไหมว่ามันไม่ได้เครียด มันเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันที่เขาทำจนเป็นนิสัย มันก็เลยกลายเป็นวินัยไงคะ เหมือนทุกวันเวลาครูเก๋ทำงานประจำครูเก๋ให้เวลากับงานราชการเต็มที่ครูเก๋ทำเต็มที่ทำงานที่ได้รับมอบหมายทุกอย่าง อย่างเต็มที่เต็มความสามารถและมีความสุขด้วย แต่พอหลังเลิกงานแบบนี้ 5 โมงเย็น 5 โมงครึ่งครูเก๋ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเอามาคุยกับคุณ และครูเก๋ทำแบบนี้เป็นประจำในทุกๆวัน ครูเก๋ถามว่าเป็นทุกข์ไหมก็ไม่ทุกข์นะคะ เสียเวลามากไหมก็ไม่มากนะคะ เดี๋ยวเราคุยกันหัวข้อนี้จบครูเก๋ก็จะไปออกกำลังกายอาบน้ำกินข้าวนอน เห็นไหมมันก็เป็นความสุขอีกอย่างนึงคุณเองก็ได้รับความรู้ครูเก๋เองก็มีความสุข แล้วคุณล่ะคะคุณพอจะมีเวลาที่จะทำอะไรเพื่อสร้างชีวิตหรือพัฒนาตัวคุณเอง จากเวลาหลังเลิกงานหรือเวลาจากงานประจำบ้างไหม และที่สำคัญสิ่งที่คุณทำมันสร้างรายได้ให้กับคุณได้ด้วยนะ คุณต้องตั้งเป้าหมายว่าคุณจะเอายังไงกับชีวิต และที่ครูเก๋พูดไปนั่นคือ 5 ข้อค่ะ 5 ข้อที่ถ้าเกิดว่าคุณอยากเป็นคนดูแพง แล้วคุณนำไปประพฤติปฏิบัติไปทำตาม ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ดังนั้นท้ายที่สุดนี้ ความดูแพงไม่ได้มาจากการแต่งตัวหรูหรา ไม่ได้มาจากการที่คุณมีครอบครัวที่ดี มีต้นทุนที่ดี หรือไม่ได้มาจากความร่ำรวย แต่มันคือพลังงานของความมั่นใจในตัวเอง มันคือการที่คุณไม่วิ่งไล่ตามใคร และคุณเลือกที่จะโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองอย่างแท้จริง คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูแพงขึ้น ไม่ใช่แค่ภายนอก แต่หมายถึงพลังงานบวกที่อยู่ภายในของคุณด้วย คุณต้องเริ่มจากการให้เกียรติตัวเอง คุณต้องเคารพตัวเองก่อน คุณต้องรู้คุณค่าในตัวเอง และคุณต้องรู้ว่าคุณมีศักยภาพ และคุณต้องตั้งเป้าหมายค่ะว่าคุณจะเอายังไงกับชีวิต คนที่ดูแพงจริงๆนะคะ คือคนที่ไม่ได้ต้องการความเห็นจากคนอื่นเพื่อมายืนยันว่า ฉันดูแพงหรือยัง ฉันดูดีหรือยัง ฉันต้องพัฒนาตนเองตรงไหน คุณยืนยันกับตัวคุณเองได้ว่าคุณมีศักยภาพ พวกเขาสงบ พวกเขามั่นใจ และเขาเลือกใช้ชีวิตในแบบที่เขาชอบค่ะ วันนี้ครูเก๋เชื่อว่าคุณสามารถพัฒนาตนเองให้เป็นคนดูแพงได้ แค่คุณเลิกวิ่งไล่ตามในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ และหันมาโฟกัสตัวเองจริงๆว่า จริงๆแล้วคุณต้องการอะไร ครูเก๋อยากจะย้ำคุณนะคะว่า คุณเกิดมาเพื่อจะมีชีวิตที่ดี คุณเกิดมาเพื่อที่จะมีความสุข ดังนั้นจงเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีความสุข และครูเก๋ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้ ครูเก๋ลงคลิปแบบนี้ให้กับคุณในทุกๆวัน เพื่อที่จะให้คุณพัฒนาตนเองเป็นคนใหม่ในเวอร์ชันที่ดีที่สุด ใครยังไม่เริ่ม เรามาเริ่มไปพร้อมกันแบบนี้ในทุกๆวันนะคะ ถ้าใครมีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคย วันนี้คงฝากเอาไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ